ค่ะกราบสวัสดีพี่น้องป้องปาย FC ทุกๆท่านเนาะค่ะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะเมื่อนี้แอร์ก็ได้มาตามต่อปู่38นะคะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งเนาะค่ะว่าปู่สิเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่เนาะค่ะหรือว่าย้ำตัวเดิมเนาะค่ะพี่น้องเนาะโอ้ลมก็แห้งแห้งเด้อค่ะพี่น้อง สงสัยพายุสีเขาเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วแอร์ก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์เนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารแนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้บรรยากาศอยู่วัดปู่ก็ร่มเย็นเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะวันนี้แอดก็สิพาเข้าไปกราบปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
เอาแต่6กับ5ก็พอแล้ว
ค่ะปู่คะนมัสการค่
นมัสการครับ
การค่ะ
ะ
ปู
ปู
เอาแต่6กับ5 5กับ6หลักหน่วยมันบน
ค่ะ หลักหน่วยบน6กับ5เนาะปู่เนาะ
เฮ็ดมักหนึ่งก็ใส่นะ
โอ้ ค่ะเมื่อนี้แม่ครูมีหนังสือมาฝากปู่ เอาไว้
จ้ะ คำพาผ้าโชค
สุดเลย
คำผ้า
ถวายให้ปู
ที่คำผ้าผ้าโชคถวายให้ปู่ ค่ะจะได้ตำราใหญ่แล้ว <laughs> เอาแบบแน่นหนาถาวรเลย
มาสามตัวนี่ปูจุดไว้ซุ่มจุดไว้นะ
ค่ะ
มี9มี6มี5มี1
ค่ะเสียงอาจสิค่อยแน่เด้อพี่น้องค่ะ ปู่เว้าโต้กันกับลมค่ะพี่น้อง ลมแห้งพี่น้องลมแห้ง
1 195 196
ค่ะ
ส่วนจับคนบน ไม่ใช่
ต้องฝ่าห้องหึมหึมมาแล้วพี่น้อง
ปูมาจับมาใส่สุด
ค่ะ
มาเข้ากัน
อืม
5กับ6
อืม
สามตัวอยู่ ปูมาจับใส่อีก มีหนึ่งไม่5กับ6
ค่ะ
เข้ากัน
อืม
สองสูตรอยู่นี่มา5กับ6
ค่ะ
มีหนึ่งผู้ได้จับบ่ ใส่จับสูตรหากวางผู้จับบ่เก้ามีศูนย์มีห้า เก้ามาใส่ศูนย์มีห้า
อืม
สองศูนย์ นี่ก็ห้านี่ก็ศูนย์นี่ก็ห้า
ค่ะ
มาเข้ากันตัวเลย มา9 0 9 5 5กว่า
ค่ะ
บัดมาหก ร่องตัวร่องมาหาคือเก่าเนาะ
อืม ลมเป็นอุปสรรค
มาจามตัวคือเก่า
อืม
ล่างมันหลายสูตรเองนี่สองตัวมาตัวล่าง
อืม
ตัวนี้ก็มาลักหน่วยล่าง
สองตัวมาตัวล่าง
ค่ะ
0 1 2ให้จับก็ได้ลักทิพย์เอาใช้หล่น
ค่ะ
อีกล่าง0 1 2มีอยู่แล้วลงลักหน่วย
อืม
บัทัดพิจารณา
ค่ะ
ลักหน่วยล่างแต่พอ
0 1 2หลักหน่วย
ตัวนี้ก็0 กับ1 ปูเอา1 ถ้ากวนปูจับบ่ถึง
อืม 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 ค่ะ
6กับ7ปูเอา6
อืม
6
0 1 2หลักหน่วยล่างบ่ปู
ค่ะ
นี่
หลักหน่วยค่ะ
อืม
อืมหลักหน่วย
ลักหน่วยล่าง
อืมเขียนแยกหลักไว้เลยเขาจะสิได้จับสามตัวแข็งๆแล้วเนาะปูเนาะ
นี่แหละ คือสองตัวมาตัวนี่เดี๋ยว
อืมสูตรในสองตัวมาตัว
0กับ1 ให้มักตัวใดเก่าไทยรวดอยู่นี่ก็เข้าแล้ว0ก็มี1
อืม
2 หอด2เท่านั้นเรียกลักหน่วยล่างหอดแต่2เท่านั้น
อืม อืม
ตัวเน้นตัวใดปูไอ้
เกินนี่บ่
ผู้เน้นให้
หลักหน่วยล่าง
มันสิบ่หนีคือกันกับเลขบนเลขล่าง
ค่ะ
คือหนึ่งบ่ปู
มันเก่าไปติดหนึ่งคือเก่า
อืม
โอ้
91 92
อืม
91 92
90 91 92ผู้มักบาเบิดคู่โตผู้มัก
อ๋อ
ค่ะ
เก่า
เก้า
90 91อยู่นี่ก็มีหนึ่งเลย
ค่ะ
อืม
หลักหน่วยนี่คือว่าบ่เกินเลขสองคันคือเป็นไปได้เนาะปูเนาะ
บ่ เกินสองเลย
อืม
ผู้สิบอกให้บ่เกินสอง
หลักหน่วย
หลักสิบเก้าเหรอปู
บ่เกินสองเน้น
แม่นแหละผู้มักเก่า
โอ้บ่เกินสอง
อืม
ไม่เกินสอง
บ่เกินสองเด้อเด็ก
เป็นสอง
ใช้บุญ
หลักหน่วยแม่นบ่เกินสอง
แล้วลักน้อยบ่เกินสองมันอยู่หัวพุ่นบุ
อืมสิฮอดบ่บุว่าซั่นปู่ว่าอาจสิเป็นศูนย์อาจสิเป็นหนึ่ง
อืม อืม
มันอยู่หัวนั่นบุ
อืม
หัวเปีย หัวนี่ ยังมาบอกกัน
อืม
ลักน้อยลังลังทำกัน นี่เดี๋ยวว่าหัน0 7นี่คืออะไร91เห็นอยู่91 91หลายพอ
อืม
สูตรบางอื่นมันมีสองนำ
ค่ะ
มีสอง ยังหลักหน่วย หลักหน่วยบนล่าง
ค่ะ
หลายสูตรเลย
อืม
อยู่หัวเด่นหัน ตัวนี้ สูตรตัวเดียว
ศูนย์ตัวเดียว
อืม
0มาหันมี9
อืมงวดนี้เก้าเนาะค่ะ
อืมเลขเก้านะปูเนาะ
9
สูตรตัวเดียวนี่เก้า
7กับ9
เจ็ด
อืม
เลข
เจ็ดกับเจ้าเจ็ดกับเก้า
7 กับ 9เด่น9หมอปู
เรียนเก้า
ครับ
มีบางหัน
เด่นเก้าบอ
8 กับ0
0 8กับ 0ออก7
ครับ ครับ
อืม
แต่5 7กับ9ออก5 7 7 3 7 3 สองตัวสูตรสองตัว
ค่ะ
3กับ5ออก3
ค่ะ
ผู้ถือ92ตัวนี้กับ5 57
ค่ะ
ว่าหันผู้จับบ่ถือ
ค่ะ
วันนี้เก้าแน่นอนแล้วนี่
เก้าแน่นอนบ่ปู
ตัวร่องมันเจ็ดนี่สองตัวมาตัวนี้เดียว
อ๋อเด่นเก้ารองเจ็ดเนาะปูเนาะ
ครับ
เด่นเก้า
คันชื่อก็เอาไปใช้สามตัวคือผู้ว่าน่ะ012
สูตรสอง ศูนย์
หลักหน่วยมัน
ค่ะ
นี่เอาเจ็ดกับเก้าเท่านั้น
ครับ
ตัวร่องมันเจ็ดนี่สูตรนี่
อืม
ครับ
ไปใส่012เนี่ยถือรวดนี่
อืม
ไอ้ชื่อเบิดน่ะ
อืม
ครับ
อืม
ผู้ให้91ตัวเดียวเน้น
เน้น91ตัวเดียวเนาะปู เอ้าเนาะงามงาม
งามงาม
91ตัวเดียว
นี่เด้
เก้าหนึ่ง
ก็สิถือใจผู้ลางคนพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
นี่เดี๋ยว นี่ว่าล่ะ นี่
ฮะ
ปู
จ้า
91
อ่า
คือใจให้เด้อปูนี่
ปูจับให้
ฮะ
91นี่
นี่ 07บ่
ถือใจ
จ้า
07 91 57ผู้ถือ57
จ้า
ค่ะ
30
ค่ะ
ไหนมา
ปูจับให้คู่เดียวเลยได้ไหมครับ
ผู้เดียวเน้นร่อง 92เท่านั้นเด้อ
อ๋อ
อืม
จ้า
9192นะปูเนาะ
ครับ
ผู้เยาว์บัก90 91 92พ่อฮอดอยู่พ่อแล้ว
โอ
เอาอันขั้นหู
้ เขียนไว้เบิดเลย
ผู้เรียนเก้าเลยนี่เก้ามาตัว
990นำแม่นบ่
อืม
เดียว
90 91 92บ่เกินนี่ปูว่า
บ่เกิน
เด่น91บ่ค่ะปู่
จ้าเป็น
เด่น 91
91ตัวเดียวเด้อนี่เด้
โอ้ยฝนจะตกว่ะ
91
ฝนก็ตกพี่น้อง
มัน
ค่ะ
นั่นแหละ
โอ้ย
ค่ะ แล้ว วันนี้ปูฝนก็ไล่อัน
มันได้
สูตร ปูมันนี่สูตร
ไปเจ็ดโลเจ็ดโตน
ค่ะ
มาสามตัวอยู่นี่
เจ็ดตัวมาสามตัว
ค่ะ ค่ะ
มาสามตัวอยู่นี่ผู้ชุดไปเห็นได้นี่ได้
มีหกมีเก้ามีหนึ่งมีห้าบ่ปูที่
เอา
เน้นไว้
กันเอาหกตัวกัน ใส่นี่ได้
ใส่ปู
โอ้ยมาเด้อมาเด้อ
0 0 8 3
083เลข6ตัวปู
0 8 3 1 9 5
โอ้เลข6 ตัวเนาะปูเนาะ6ตัว0
ไอ้เดียวหกตัว 0 8 3
0 8 3 1 9 5
แม่
มีเท่านั้นใครมาหกตัว
อืม ค่ะ
เลขมันบ่หนีกันทั้งบนทั้งล่างมา
เจ็ดตัวมา
ค่ะ
ตัวเก่ากัน
สามตัวนะปูตัวนี้เจ็ดตัวมาครบ
นี่เจ็ดตัวมาสามตัว
อืม
เจ็ดตัวมาครบสามตัวบน
นั่นแหละ
จับเป็นก็สิได้3ตัวนะคะ
สามตัวจับเห็นได้
ดูมาก่อนนะเออเขียนแดงๆ
ผู้นี่ตัวร่องมัน96เลย
ตัวร่อง96
ตัวร่อง96
679
ร่อง
012
96บ่ค่ะปู่
แน่นแหละร่อง96
ใส่3ตัวเออ
9
นี่เด้ล่วงรักหน่วย
อืม
อยู่นี่ล่วงรักหน่วยบนนี่เด้อนี่เขียนใบเลย
หลักหน่วยบน
ผู้ให้
เอาหลักหน่วยบนน้ำแน่ลูก
5กับ 6
อืม
5กับ6ตัวเดียว
อืม
นี่จับ
หลักหน่วยบนมีห้ามีหกมีหนึ่งมีแปด
เน้น
ให้ตัวใดก็ปูเน้นตัวใดก็
5กับ 6บ่ค่ะ
5กับ6นี่ล่วงรักหน่วยผู้เอาช่องนี้ช่องตัว
เอา5กับ6เนาะค่ะ
เช่นนั้น
อืม
5 กับ 6ก็กูที่มัก มานี่เด่นมันผิดที่นี่คืออันนี้ก็บ่ผิดเสียแล้วนี่
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ก็กูก็ยังมันจับเอาหามันจับศูนย์เห็นบ่ ไปใช้เก่านี่นี่ตัวนี้ บันกูก็จับเอานี่หากับหกเนี่ยนี่หากับหกอยู่
ค่ะ
เอ็มจะถึงไป
นี่ตัวนี้
หนึ่งกับหนึ่ง
มันถือดี ไปจับเอานี่ตัวนี้จับเอาหันเอาเก่ามาใส่ศูนย์ใส่หานี่ตัวนี้หัน มีสองสูตรได้เว้น มันเข้าหาตัวนี้เข้าหา
อ๋อ
สองสูตรนี่ก็คือกัน
ครับหกมาเขาสองสูตรชน
เอา เอาเนี่ยใช่ไหม
นี่สองสูตรเด้
ค่อยเขียนมือ
เฮาได้แล้วบ่เอา
โอ้หกก็ไม่ชน
นั่นแหละหก
ค่อย
มันมาหกได้แห้งพอ
ครับ
กูอยากเอา196ตัวนักข้อมูลก็ได้
โอ
1 9 6
้
กูให้สองคู่เท่านี้
อืม
95 96แต่ว่าอันตัวเก่า
196 1
195กับ 196
นั้นมา 195
เออ
ครับ
สองสอง
อัน 095มันมา195 มัน
อืม อืม
เพื่อนนั่นคือแค่ได้เรื่องนี้ได้
ครับ
โอ้ยล่มกับเป็นอุบัติเหตุ
อ่า
ฝนกับตกวัน
ไม่ได้สูตรถือที่ของสูตรมันหลายสูตรเนี่ยนี่คือกันนี่นะ มาตัวนึงเลย
อืม
มาตัวนึงนั่นมันมาหกตัวมาหก แล้วก็มาตัวนึงมันเก่าหกตัว ตัวนี้มาสามตัวเลย มาเก่าหกตัว96เนี่ยเป็นไง เดี๋ยวก็ได้ นี่จะสูตรถือเด้
195 196
นี่สูตรเด็กล่างเฉพาะ อันนี้มันเป็น มันหลวงมันกันบวก8 1 7 1นี่มาบวกมันกันเป็น8 1 7 1กูมักหนึ่งไถ่แล้วเด็กล่าง
อืม
กูมักหนึ่งไถ่เลยล่าง
ท้ายนี่อยู่ล่างนี่จังได๋ก็หนึ่งอยู่ท้ายแม่นบ่ปู่
หนึ่งไถ่ ตัวร่องนี่ตัวสอง มาเขามุ่งเด็กนี่ มันมาพิจารณาเรียนนี่0 1 2อยู่นี่หลักหน่วยแค่ล่าง เห็นบ่หันนี่7มา7อันก่อนก็7นี่เด็ก ผู้ถือ57ผู้ถือ57ผู้นี่ก็ตัวนี้ก็92ผู้ถือ92
คือ
92ผู้ถือ57กับโอ้59กับ92งวดมัน30ผู้คือ03
อืม
เมื่อถือผู้จับเอาเมื่อถือ ถือดีเด่น
ค่ะ
นี่ก็นั่นแหละ
คือคนนี้เหรอ ได้แหละ
นี่เท่านั้นแหละ
ค่ะปู่ ค่ะงวดนี้ก็สรุปตัวเลขของปู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ
นี่เท่านั้นแหละ
ค่ะสรุปของปู่38เฮามื้อนี้คักบ่คักพี่น้องค่ะได้ฮอดรางวัลที่หนึ่งหรือว่าเลข6โตค่ะพี่น้องค่ะ
นี่ครับ ต้องไปหาซื้อลอตเตอรี่
ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ค่ะเลขของปู่หลักหน่วยบนเด้อค่ะพี่น้องมี5มี6มี1มี8ค่ะพี่น้องหลักหน่วยบน ปูเน้นที่5กับ6ค่ะหลักหน่วยเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะเบิ่งคลิปเนาะค่ะพี่น้องก็อย่าเลื่อนผ่านเบิ่งแต่ตัวเลขเด้อค่ะพี่น้องเด้อฟังรายละเอียดพร้อมเนาะค่ะจะได้จับถือทางเนาะค่ะพี่น้อง
อยู่นี่
ค่ะ
7 ตัว
สำหรับเลขหลักลางหน่วยลาง
บน7ตัวมา3ตัวอยู่จับเอา
ค่ะ
จับ
ค่ะปู ค่ะหลักหน่วยลางพี่น้องมี0มี1มี2บ่เกิน2นะคะพี่น้องหลักหน่วยที่สิเป็นหลักหน่วยได้ ค่ะที่สิเป็นหลักหน่วยได้เด้อค่ะพี่น้องบ่เกิน2เด้อค่ะพี่น้อง แล้วก็เด่นเลขเด่นปูมี9ล่อง7ค่ะพี่น้องจับคู่มี90 91 92เด่นที่91เลขนี่ค่ะสำคัญค่ะพี่น้องป้องไปให้ตามให้เนาะค่ะสำหรับ FC ที่เม่นมาเนาะค่ะพี่น้อง เลข6ตัวของปู083195ค่ะพี่น้อง083195ค่ะพี่น้อง ตัวร่อง
7ตัว
96ค่ะพี่น้อง
7ตัวมา3ตัว
3ตัวปูเน้นให้195 196ค่ะ ค่ะปูคะวันนี้ก็สิขอบคุณปูสำหรับแนวทางเนาะค่ะ
มีเท่านั้นแหละ
ค่ะ ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะปูค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สาธุสาธุค่ะปู่
ผู้ใดเบื้องหน้าที่มี
ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะสำหรับปู่38เฮาเนาะค่ะจังไดก็ไปพิจารณาเนาะค่ะพี่น้องมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องค่ะฝนก็ตกฟ้าก็เหลื่อมค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้ฝนกำลังตกแห้งเนาะค่ะจังไดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จให้ถือหวย3ตัวตรงๆหรือว่ารางวัลที่1เด้อค่ะพี่น้องค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมมาซอยกดไลค์กดแชร์บ่ข้ามโฆษณาขอให้พี่น้องคิดสิ่งหนึ่งประการใดให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างค่ะให้มีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ